เก้าสิบเก้าล้านเก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท
ทุกคนอาจจะว่าเขาโกหกนี่เรื่องจริงนะทุกคน ตอนนี้นะคะ Oppa Studio เปิดรับสมัคร Editor ทั้ง Editor TikTok และ YouTube คุณสมบัติใช้โปรแกรม Premiere Pro คล่อง มีความรับผิดชอบและตรงต่อเวลา ตำแหน่งที่ สอง รับสมัครตากล้องหญิง ใช้กล้อง ดี เอส แอล อาร์ เป็น จัดมุมภาพได้ จัดไฟได้ ลุยไปด้วยกันทุกที่ ยืดหยุ่นเวลาได้สูงมากๆๆๆ
ส่งเรซูเม่มาที่ ajumma jobs at gmail dot com ได้แล้ววันนี้
อาจุมา สวัสดีค่ะน้ำหนึ่งเองค่ะทุกคน วันนี้นะคะเราจะมาพิสูจน์กันว่าของที่สั่งในแอปอะถูก VS แพง มันจะต่างกันไหมหรือว่ารสชาติอะก็เหมือนเหมือนกัน
ต่างอยู่ละแน่นอนว่าของที่มันแพงอ่ะ ก็ย่อมที่จะต้อง ได้กำไรมากกว่า
ไม่แน่ของที่แพงอาจจะมาพร้อมคุณภาพก็ได้ใครจะรู้ เพราะว่าในแอปพลิเคชันสั่งอาหารนะทุกคนเขาอาจจะมีการบวกเพิ่มมาว่า มันมีค่าฟรีค่านู่นค่านี่เนาะ
อืม ใช่
เราก็จะมาพิสูจน์กันค่ะทุกคน หาของถูก VS แพงในแอปพลิเคชันกัน
ฝากเจ๊หาได้ไหมเจ๊ ได้ด้วย
โอเคทุกคนเรามาเริ่มกันเลยนะคะ เมนูแรกที่เขาจะสั่งคือหมูกรอบเขาจะหาหมูกรอบที่ถูกที่สุดในแอปเลยนะ แล้วก็หมูกรอบที่แพงที่สุดในแอปค่ะ หมูกรอบถูกสุดนะคะ ทุกคนเจอแล้ว ให้ทายว่าเท่าไหร่
ร้อยหนึ่ง
ไม่ใช่ หลักสิบ
ยี่สิบ ยี่สิบ
ถูกไปพี่ เก้าสิบบาทเท่านั้นนะคะ ทุกคนไม่รู้ปริมาณมันจะมาเยอะแค่ไหนนะ เดี๋ยวหาของแพงด้วย หมูกรอบที่แพงที่สุดในแอป Delivery คือ สองร้อยห้าสิบบาท อุ้ยราคาต่างแบบเกินครึ่งอ่ะมาลุ้นกัน เขาจะเป็นฝั่งถูก และท้ายจะเป็นฝั่งแพงนะคะ ทุกคนเราได้หมูกรอบมาแล้ว หมูกรอบ เก้าสิบบาทของร้านโอชานะ อันนี้เขาได้มาหนึ่งร้อยกรัม มาดูรสชาติกันว่าจะเป็นยังไง
แต่ของฉันหมูกรอบร้านเจ๊หน่อยสองร้อยห้าสิบบาทสองร้อยห้าสิบกรัมพอมาคำนวณดีๆแล้วของแกเหมือนจะแพงกว่า ให้ช้อนส้อมมาสองอันพร้อมพลาสติก โอ้
ว้าว ต่างมาก อันนี้ดูแบบกรอบๆฟูๆป่ะ อันนี้ดูมีเนื้อเยอะ
ของแกชิ้นใหญ่แต่ของฉันดูแห้งว่ะ
ของเขาปริมาณน้อยกว่า
ถ้ามีซอสสองอัน
เขามีซอสอันเดียวคือซีอ่าซีฟู้ด
แข็ง
กรอบ อร่อยอ่ะอ่ะซีฟู้ดเหมือนกันเพื่อความยุติธรรม แข็งแต่เนื้อนุ่ม
อร่อยนะ
เนื้อนุ่ม มากๆ
อืม หนังเป็นแคบหมูเลยนะเนื้อนี้มันสู้กันกว่าเหนียวกว่าหน่อย
แห้งกว่า แล้วก็ดูกรอบมากๆอ่ะเขาแอบรู้สึกมันแข็งไปนิดนึง
ใช่
อืมแต่ว่าเนื้อนุ่มมากๆ ส่วนอันนี้ทุกคนกรอบกำลังดีเลยฟิน เนื้อก็เยอะ
อื้อหือ
อร่อยอะถ้าสองอันนี้เขาต้องเลือกเขาจะเลือกซื้อเก้าสิบบาท
มันก็เลือกอันนี้
ใช่ไหม
มันเคี้ยวยากกว่าตรงหนังอะทุกคนแล้วแต่คนชอบนะ
เออถ้าใครชอบกินแบบแข็งแบบแบบแข็งแข็งหน่อยอะแบบกรอบๆแข็งแข็งนิดนึงจะชอบอันนี้
บางคนชอบแบบนี้ อืม แต่ส่วนตัวผมชอบกินแบบที่แบบเป็นหนังเหมือนแคบหมู
ใช่ ชอบความฟืบของเหมือนแค่หมูตะกรอบอะหมูกรอบถูกชนะ
กินกับน้ำจิ้มหวานนี่คืออร่อยอะ
สลับกันเหรอ
อืมลองเลย
อร่อยอ่ะ
อร่อยมากกินกับน้ำจิ้มหวานอร่อย
อร่อยจริงน้ำจิ้มร้านนี้อร่อยจัง
จริง
จริง อร่อยอ่ะไปอันต่อไป สั่งอะไรดี
อืม เราจะกินไม่หยุดเลยเว้ย
ช่วงนี้ชาไทยกำลังฮิต หอมไหมวันนี้ทาแป้งมา
แกซักเสื้อปะเนี่ย
ไม่ได้ซักแกรู้ได้ไง
นี่เพิ่งซื้อแล้วไม่ซักถูกไหม
ใช่แกรู้ได้ไงอ่ะ
กลิ่นมันจะเหมือนอ้วก
ไม่เหมือนทัดมันสุดยอดพลังจมูก
เหมือน
คนหรือหมาเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวพวกมึง
จมูกดีไงหมาจมูกดีมากเนาะ
ใช่
แมวนี่คนหรือแมวแมวก็จมูกดี
สั่งเลย
ซีเรียลคิลเลอร์สีเรียวคิดพร้อมดื่มเขย่าแล้วกินฟินทุกคำ
เป็นเจ้าของพบกันได้แล้ววันนี้
ชาไทยมาแล้วอันนี้นะคะยี่สิบเก้าบาทแบรนด์เออหรือว่าที่ทุกคนรู้จักกันคือแบรนด์นกฮูก
ส่วนอันนี้ทุกคนก็รู้จักกันดีแบรนด์การัน แก้วนี้หนึ่งร้อยห้าบาท
ต่างกัน สี่จุดสอง เท่าอ่ะทุกคน
คือแก้วเขาอาจจะเล็กกว่าแต่ว่ามันอยู่ที่น้ำแข็งด้วย
ชาไทยไม่ใส่สีทุกคนเอาเขาเปลี่ยนเป็นชาไทยไม่ใส่สีแล้วเหรอแต่สำหรับเขานะถ้าถ้าดีต่อสุขภาพกว่าไม่จำเป็นต้องสีสันเขาก็ว่าถ้ารสชาติมันคือชาไทยอ่ะเขาก็ชอบ
อืม มันแล้วแต่คนอ่ะแล้วแต่คนชอบนะ
เพราะเขากลัวทุกคน ไอ Yellow Sunset อ่ะ ไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่านะแต่เห็น
เขาว่ามีการวิจัยมาเนี่ย
หลายประเทศอ่ะเขาไม่เอาเข้าเลยนะ
เขามีการวิจัยมาว่าถ้าเด็กกินมากไปจะเป็นสมาธิสั้น
เออ
แต่ก็วิจัยนี้เหมือนกับว่ายังไม่ได้การ confirm แต่ว่ามีแววมั้งทางยุโรปเลยแบนนะฮะ
ก็ว่าแหละทัดนะคะกิน Yellow Sunset เนี่ยมาตั้งแต่เด็กเลยเว้ย
ชาไทย
<laughs> ทุกคนจริงๆทัชชี่มีเรื่องตั้งแต่เด็กนะที่แบบฝังใจมาก คือตอนเด็กๆทัชสมาธิสั้น
ไอ้หมอ
มากๆเลยเว้ยจนแม่คิดว่าทัชอะไม่ปกติ
โอ้ไม่ใช่มึง
บาบาร่ายืนยันไง
อ๋อ
ก็เลยอะไรนะพี่
โดนจับไปเรียน คลาสกับเด็กออทิสติกครับตั้งแต่เด็ก
ใช่ น่าจะเป็นเพราะ
เข้าโรงพยาบาลไปฝึกพูดกับครูสอนพูด
แต่ไม่น่าเกี่ยวกับ Yellow Sunset หรอก
และก็ต้องกินยารักษาโรคสมาธิสั้นกับเด็กออทิสติก
ใช่ทุกคนเพราะตอนเด็กๆอะทัศสมาธิสั้นอืมค่อนข้างแบบ hyper อย่างเรียกว่าสมาธิสั้น hyper ใช่ปะเป็นคนแบบปึ้ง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 อะไรอย่างงี้ปะ
ผมวิ่งเร็วมากเป็น The Flash
โอเคเรามาเริ่มกันเลย แต่ตอนเด็กทำกินชานมบ่อยไหม
ชาเย็นหรือชานม
ชาเย็นกับชานม
ชาไทยบ่อยดิกินแทบทุกวัน
เฮ้ย
อันนี้เรื่องจริงผมกินทุกวันผมผมชอบมาก
ต่างจากเขามากเขาแทบไม่เคยกินเลยชาไทยอ่ะเพราะว่าเขาไม่ค่อยชอบชอบกินชาสีชมพูอ่ะไอเนี่ยชอบกินนมชมพูใช่ก็เลยอ้วกออกมาเป็นสีชมพู
นมเย็นนะนะ
จิ๊กจิ๊ก
กูจะเกิดวันนี้
โวโยช
โอ้โหกูก็นึกว่าจะเป่าให้
ิ อ๋อ ไม่เหมือนชาไทย โอ้ ชาไทยที่ถูกต้อง ไม่ค่อยเหมือนปะ
ไม่ค่อยเหมือนอะ
ชาไทยมันแบบเนี้ยมันจะมีความแบบว่ากลิ่นพอกลืนมาแล้วมันจะมีกลิ่นฟุ้งมาต่อเนี่ยมันต้องเป็นชาไทยจะมี feeling ของความกลิ่นนมข้นผสมอะ
ถึงไม่เหมือนแต่อร่อยมากเลยอะ
จริง
ไม่ได้เหมือนเป๊ะนะทุกคนแต่มันก็ไม่ได้ดูอสัมขนาดนั้นวะ
อืม
ตอนกินมันก็ยังรู้สึกถึงชาไทยอยู่แต่แค่มันไม่เหมือนอะบอกไม่ถูก
อืม ถ้าเกิดไม่พูดว่าเป็นชาไทย มันคือชาที่อร่อยมาก
ใช่
แต่เกิดพูดถึงชาไทยแล้วคนที่แบบว่ากินชาไทยจนติดรสเดิมๆอาจจะรู้สึกว่าไม่คุ้น
ไม่เหมือน
อืม
ไม่เหมือนขนาดไม่เหมือนร้อยเปอร์เซ็นต์ถ้ารสชาติเขาจะซื้อเนี่ย แต่ถ้าไม่มีสีเขาจะซื้ออันนี้เพราะว่ามันสุขภาพกว่า
ให้เลือกชาไทยจริงให้ซื้ออันนี้เพราะมัน
เออ
มันคุ้นอะว่านี่คือชาไทยแน่ๆ
ถูก
แต่หยิบอันนั้นกินไม่หยุดเลย
เออคุณอ่ะชอบของแพงหรือเปล่าคุณทัศน์
ไม่ใช่ก็บอกว่าถ้าเกิดไม่นับว่าเป็นชาไทยผมชอบอันนี้ไง
อร่อยเนี่ยชาไทยอ่ะเป็นสิ่งที่แบบถ้ายิ่งตามรถเข็นอ่ะจะยิ่งอร่อยมากๆอ่ะ
ใช่ยิ่งคนขายที่แบบเป็นชาชักอะแบบชักเก่งๆอะ
จริงต่างจากชาเขียวมากที่แบบยิ่งแพงจะยิ่งอร่อยแต่ชาไทยอ่ะเป็นสิ่งที่แบบยิ่งถูกอ่ะยิ่งยิ่งอร่อยยิ่งเข้มยิ่งแบบนัว
ใช่อยู่ที่คนขายว่าเขาชักเก่งไหม
ถูก เป็นไรพี่
กูท้อแล้วนะเว้ยไอ้ปัญหา
มันเป็นอะไรคะ มันเป็นอะไรครับ เป็นอะไรครับ เป็นอะไร โอ้โหไม่เอาไม่เอาไม่เอา
รีบๆนะเดี๋ยวไปทำงานต่อ
โอเคเราสั่งของแพงกับของถูกมาอีกแล้วคราวนี้มาในโหมดของซูชิ ที่เราได้มานะคะทุกคนคือซูชิไข่ปลาแซลมอนใช่ป่ะมันเคยปลาแซลมอนป่ะ
นี่คือไข่ปลาแซลมอนหรือชื่อภาษาญี่ปุ่นเรียกว่าอิคุมุระ
เฮ้ยรู้จริง
คนตัดอย่าลืมใส่ข้อมูลจริงให้กูด้วยเดี๋ยวดราม่ากูอีก
อันนี้นะคะทุกคนสี่สิบแปดบาทจากร้านซูชิไข่หวานร้านที่แบบมีอยู่ทุกที่ เจอทุกที่ที่ไป
เขาขยายสาขาได้เร็วมากนะเอาจริง่
ใช
มากุโระสองร้อย ยี่สิบเก้าบาทเฮ้ยทำไมมีแต่ข้าวเปล่า
สองร้อยยี่สิบห้า
เออสองร้อยยี่สิบห้าเฮ้ยทำไมไม่เห็นมี
โอ้โห ดูหรูอ่ะแค่ถุงมาถ้ารู้แค่ถุงของเขาของแก เขามีค่าถุงไปด้วยไหม
เฮ้ยมันไม่มีทุกคน
ไม่มีอะไรครับ
โอ้โห โต๊ะนี่แทบจะแทงเขาแล้วมันมีแต่ข้าว
นั่นไงพี่ มันอยู่ข้างล่างมันร่วง ทุกคนของทัดอะต่างกับของเขาอะ สี่จุดหกแปด เท่านะ ก็ส่วนใหญ่จะต่างกันสี่ สี่เท่าทั้งนั้นเลย
แต่ฉันมีน้ำซุปมาให้
ของเขามีโชยุกับวาซาบิ
วาซาบิและโชยุแล้วก็ขิงดอง
เขาจะเอาที่รองจาน
เฮ้ยเคะไม่ดูเข่าเคย จะเป็นเกาอยู่แล้วทุกวันเนี้ย
แล้วทำไมพี่ทัศน์ไม่หลบ
ได้ทีใครทีมัน
เป็นเดี๋ยวคนดูว่าว่าแบบทีมงานอาจุมม่าแบบลำเอียง
โอ้ย
ทุกคนได้ทำไงได้ก็แบบทีมงานอะอาจุมม่าจ้างมาไงส่วนทัชชี่อะฟรี
ใช่สิ
ล้อเล่น
ไม่กินแม่งแล้วออกยากเหลือเกิน
ไม่ได้ได้อะวากาเมะอะมาเขย่าก่อนได้นะพี่
เมื่อกี้เห็นนะ ใช่เมื่อกี้เห็นว่าเทน้ำลงไปแล้วแบบบีบสาหร่ายเอาไว้
มึงมาแดกแขนกูไม่ไม่ไม่ของฉันดูเหมือนไข่น้อยกว่าอีกอะ
เดี๋ยวเราจะเอาไข่ขึ้นมาวางบนข้าวนะทุกคนดูว่าปริมาณมันพอกันปะ
หนูต้องคีบกี่รอบวะเนี่ย
อันนี้คือด้านหลังมันไม่ใช่เหรอพี่
อ้าว
ใช่ไหมเขารู้สึกว่านี่ไม่น่าใช่ด้านหน้าของซูชิอ่ะ นี่ไงด้านหน้าอยู่นี่ พวกร้านซูชิเขาเลยไม่ค่อยขาย เดลิเวอรี่อ่ะ
คีบทั้งวันกูไปจับปลาได้อีกตัวแล้ว
ทัดแกคีบเก่งมากเลยอ่ะคีบไงให้ไม่แตกอ่ะเขาคีบแตกหมดเลยทุกคนทัดอ่ะเคยไปซ้อมแบบคุณหมอฟันอยากให้ทัดลองแบบลองลองอุดฟันแล้วหมอเห็นทัดตอนทำเว้ยบอกว่าทัดมีพรสวรรค์เป็นคนมือเบามากสามารถเป็นหมอฟันได้ใช้มือแบบชำนาญมาก จริงๆแล้วอ่ะทุกคนอาจจะยังไม่มีคนรู้นะแม่ทัดอยากให้ทัดเป็นหมอฟันแต่ว่าทัดไม่ยอมเพราะว่าติดสาวติดสาวทุกคน
ไม่อยากไปฟัน ไม่อยากไปฟันเขา
สาววันนั้นคือ
แม่กูว่าเหมือนกันจะเอาให้ได้เลย ให้กูไปเป็นอะไรนะกัปตันลึงกัปตันเครื่องบินแทนอีกนะฮะ ให้กูเป็นให้ได้
แกดูดิทิ้งทุกอย่างเอาไว้เพื่อมาจีบสาวเลยนะแกโง่หรือแกโง่ทัดแกสมัยนี้แกไปเป็นนวดหมอทำหน้าหมอฟันนักบินอวกาศนักบินเครื่องบินเรียบร้อยแล้ว
อืม
แต่ว่าถ้าพี่ทัศน์ไปทำอย่างนั้นพี่พี่น้ำหนึ่งก็จะไม่ได้คบกับพี่ทัศน์นะ
ระยะทางมันทำให้เราไม่ได้คบกันเลยเหรอ
ก็จะได้แฟนเป็นแอร์โฮสเตส
เนี่ยเห็นปะ
แซ่บๆ อ่าเรียวๆอะไรเงี้ย
ทัดว่าเขาทำไมอ่ะ
ไม่ได้ว่า
ขาเรียวๆนะก็รู้ว่าเขาไม่ขาไม่เรียวอ่ะแล้ว
ไม่เรียวไงยกขึ้นมา ยกขึ้นมาไม่เรียวไหนยกขึ้นมา
ทัดก็รู้ว่าเขาขาไม่เรียว
เกือบเข้าจมูกกูให้ดูก็รู้แล้วว่า
อืม
ตัวเม็ดไข่อ่ะมันต่างกันอันนี้เม็ดไข่จะใหญ่เห็นปะอูมแต่เนี่ยมันจะแบบเล็กกว่า
จริงเม็ดไข่ต่างมากอีกอย่างหนึ่งที่ต่างที่ชัดเจนคือข้าวทุกคนข้าวฝั่งทัดจะถูกหมักมาปะ
ใช่เป็นข้าวแช่
แช่มาเป็นข้าวแดง
ข้าวแดง
ไม่ใช่เป็นข้าวแบบสีอะข้าวหมักซีอิ๊วใช่
เป็นข้าวผู้ดี ข้าวผู้ดีตีแดงไม่ใช่ผู้ดี
แกอ่านคอมเมนต์บ้างเหรอขอร้องนะแกเข้าไปอ่านคอมเมนต์บ้างเหรอนะ
ทำไม
ไม่เลยอะ ว่าเขาพิมพ์ถึงแกยังไงบ้าง
ว่าอะไรเหรอ
รู้ปะ
ทำไมเขาพูดว่าอะไร
ไม่รู้
เขาพูดว่าอะไรแกกินแค่ไข่แต่ก็ชิมไข่ของแก แต่ทั้งก้อนฉันกินเอง
ดูดิเนี่ยผู้ชายที่แบบรักแฟนเขาทำกันอย่างนี้เหรอทุกคน
อ่ะ อันนี้นี่นี่ไข่กับข้าวหนึ่งเม็ด
ตั้งแต่คบกันแรกๆเวลามีอะไรอร่อยทัดก็ให้เขาก่อนพอคบกันไปนานๆเข้าเริ่มปีที่สามที่สี่ทัดก็เอาของอร่อยไปกินเองหมดเลย
มีหน้าละตัวเมื่อก่อน
อย่าบูลลี่เขา
ไม่แต่นี้หอมแล้วเพราะว่าพี่ทัศน์
อีพวกนี้ไม่ต้องมาเชื่อเนี่ยยิ่งพูดยิ่งบูลลี่กูทุกคู่
โอ้อุตส่าห์จะเข้าขายให้
มันเป็นหน้าที่ของคนตัดคนตัดขึ้นมาเลย เดี๋ยว มัน มันมีรูก็เห็นไหม เนี่ยมันเป็นรู
มีรูจริงด้วย
อืม
อร่อย
กรึบกรึบ
แตกปูเป๊ะเลย
โอ้
โอ้โห
จุดซี่กว่า น้ำในตัวไข่ปลาเยอะกว่า
อันนี้ต่างมากอันนี้จะมีรสชาติหวานๆแล้วก็ น้ำแตก ใหญ่อ่ะอันนี้จะน้ำแตกน้อยกว่าแล้วก็ รสชาติจะเค็มๆแต่อร่อยทั้งคู่เลยแต่อร่อยคนละแบบแต่อันนี้คือแบบปิ๊งอ่ะ
ใช่ คือง่ายๆเหมือนกับว่าถ้าเกิดจำนวนไข่ที่เท่ากันอันนี้จะกินแล้วแบบ ได้เนื้อน้ำเยอะกว่า อืมเพราะอันนี้เหมือนกับว่ามันไข่มันเล็กไงน้ำที่อยู่ในไข่ก็จะน้อยกว่าอืม
อืม
ให้ดูชัดๆความอูมไข่
มีห้ามุมอยากกินด้วย
นอนนี้ไปเลย <laughs> มันตักไม่ได้มันแตกแล้วเนี่ย
อ่ะโอเค
เอาพูดเองนะ
ไอ้กัดครึ่งนึงเนี่ยไข่เหลืออยู่แค่เนี้ย
อืม พอกินกับข้าวแล้วมันอร่อยมากมันข้าวมีรสชาติทำไมว่า
อืม
อร่อยอ่ะ
อืม
อืม โอเครู้เรื่องกินคำนึงกินให้มีความสุขทัดสอนเขาคำนี้เสมอเว้ยเพราะว่าเขาอะเห็นอาหารปุ๊บเขากินเลยไม่จุ่มไม่อะไรทั้งนั้นทัดแบบน้ำหนึ่งค่อยๆกินกินทุกอย่างอะต้องกินทุกคำให้มีความสุขใช่ไหม
กูไม่เอาอะไรแล้ว
อันแรกอะข้าวเม็ดใหญ่มีรสชาติข้าวไม่เละ
อืม
ตัวข้างบนอะแตกแล้วก็แบบรสมีหวานหวานด้วยอร่อยมากๆส่วนน้องคนเนี้ยก็ตามราคาทุกคนอันนี้จะข้าวนิ่ม
อืมเละๆหน่อย
ข้าวค่อนข้างแฉะกว่า
ใช่มีความเละของข้าวหน่อย
แต่ตัวไข่ปลาอร่อยมากๆทุกคนก็เหมือนไข่ปลาที่เรากินทั่วไปเลยแต่แค่อันเนี้ยมันแบบรู้เลยว่าพรีเมียมอ่ะ
อืม รู้สึกถึงความพรีเมียม
อืม
วัตถุดิบต่าง
ถ้าต้องวัดจากความอร่อยจริงๆนะทุกคน เขาเลือกอันแพงเขารู้สึกซูชิเป็นอะไรที่ยิ่งแพงแล้วมันอร่อยอ่ะมันอยู่ที่วัตถุดิบเลย raw material ทั้งนั้นเลยอ่ะ
มันสดกว่า
ถูก ซูชิต้องยกให้
แต่ถ้าเกิดเลือก อันนี้ผู้ชนะแต่เกิดเรื่องความอิ่มอันนี้
ใช่ อืมแต่เราวัดจากความอร่อยเท่านั้นค่ะไปกันต่อ
พอ
อะไรอ่ะ
ไม่มีอะไร
ทัดมีอะไรหรือเปล่า
ไม่มีอะไรเลย
ทัดพูดได้นะเขาไม่ได้ว่าอะไร
เออไม่มีอะไรหรอก
ทัดมีอะไรหรือเปล่าครับ
Go.
ได้มาแล้ว อันนี้แพง อันนี้ถูกของเขานะคะ จากร้านยำส้มตำบ้านกาฬสินธุ์สี่สิบห้าบาทเท่านั้น
ร้านสเต็กลาว ราคาหนึ่งร้อยสิบบาทโอ้ให้เยอะอยู่
โอ้ให้เยอะกว่า
ไม่เยอะขนาดนั้นนะ
ใช่ดิ Serial killer มันร้องอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่
Serial killer
ตื้อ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 
Serial killer
ตื้อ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 
จริงๆมันมีจังหวะหนึ่งด้วยนะ Serial a killer ป่ะ
Serial killer
เออใช่มีเออ
ก็ภาษาอังกฤษจริงอ่านว่า serial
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 Serial killer ติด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  อุ้ยเขาไปเจอคนแบบไปเจอน้อง เอฟ ซี ใช่ปะเขาแบบชอบร้องเพลงมีเช็คให้ฟังเลย
เป็นด้วย
เขาดีใจมากเลยเขาร้องได้หมดเลยแต่ว่าอาจจะพีผิดบางคำ
ใช่
คำว่าโปรตีนเหมือนเขาจะ
เขาจะไม่เข้าใจอ่ะ
ไม่ได้พูดว่าโปรตีนกัน
มีเช็คมีเช็คเออเดแคนเบดแต่จะฟังเป็นโอวัลติน
เออ
มันดูแซ่บกว่า โอ้
เฮ้ยเวลาเขาไปไหนอะชอบมีคนคิดว่าเขาไม่กินปูปลาร้าแล้วชอบสั่งตำไทยให้เขาเว้ยแต่จริงๆเขาชอบกินปูปลาร้ามากนะทุกคน
ปลาร้าเป็นตัวต่อนๆน้ำหนึ่งก็กิน
อ่ะให้ดูสีความต่างอันนี้อันถูกจะแซ่บแดงเนาะส้มอันแพงจะค่อนข้างที่จะคลีนคลีนเขียวๆ อืมกินดี โอ้ my god อร่อยอ่ะ แพ้
แต่ว่าอันเนี้ยตอนผมกินเข้าไปรู้สึกว่า ปกติอะ
ปกติก็สั่งส้มตำพริกสองเม็ดเองอันนี้น่าจะเยอะกว่าสองอ่ะ
อืม
อร่อยนะ
โหอันนี้นัวว่ะ
เดี๋ยวลองกินอันเป็นร้อยนะทุกคนส้มตำร้อยกว่าบาท ส่วนใหญ่จะเป็นส้มตำในห้าง หืมอร่อย
บอกไม่ถูกมันมันรสชาติปกติ
พูดยากอ่ะส้มตำพูดยากมากเลยอ่ะอร่อยทั้งคู่เลยอ่ะคนละแบบ
ใช่อยู่ที่ความชอบ
อันนี้จะเค็มๆอันนี้จะนัว
อืมออกเค็ม อืม แล้วก็ต้องเลือกจริงๆสองเนี่ย ให้เลือกอันนี้ รู้สึกมันตำแบบ มันนัวกว่า อันนี้มันแบบว่าออกเค็มๆอ่ะ
อันนี้เป็นส้มตำรสชาติที่เราคุ้นเคยอ่ะส้มตำปูปลาร้ารสชาติที่คุ้นเคยส่วนอันนี้จะเป็น
อืม กลิ่นอายส้มตำจะจางกว่าเหมือนส้มตำในห้าง
จะเป็นส้มตำในห้างใช่
ที่ขายแบบคนต่างชาติกินได้ผมว่านะ
ลังเลว่ะ
เรามันไทยแท้พี่
เขาก็จริงๆเขาไม่ค่อยชอบกินส้มตำในห้างนะบี้แต่เขาก็ชอบกินส้มตำตามร้านเหมือนกัน
อืม มันอร่อยคนละแบบจริงๆทุกคนส้มตำมันเรื่องยากมาก
ใช่ ทำไมไม่อยากให้สองอันเท่ากันเลยได้ปะ
คุณต้องเลือกอันหนึ่ง
อ้าวอันเนี้ย
ฉันทัชชี่ชายไทยแท้ขอเลือกอันนี้อันนี้ก็ไทยแท้นะแต่ว่าผมน่าจะคุ้นเคยกับเนี้ยตั้งแต่เด็กกินตั้งแต่เด็กเป็นสไตล์นี้
เพราะอันเนี้ยมันเผ็ดน้อยกว่ามันกินได้ทุกคน อันนี้พริกมันเยอะมากแต่รสชาติอร่อยทั้งคู่เลย
ใช่
ให้คะแนนไม่เท่ากันแหละ
งั้นแค่นี้
อันต่อไป
ทัชชี่ชายไทยแท้
อาจุมา ลูกครึ่งจีนยิบจีนยิบจีนไทยแท้มาแล้วกะเพราหมูสับของเขานะจากร้านโคงกะเพรา
กินอิ่มตามสั่ง
เออของเขากินอิ่มตามสั่งสี่สิบแปดบาท
ของผมโครงกะเพราร้อยสี่สิบบาท
ร้อยเลยเหรอ หมูต่างกันเยอะเหมือนกันนะประมาณสองเท่า
นั่นน่ะดิ น้ำปลาพริก โอ
โอ้้
ไม่มีถั่วฝักยาว
แต่หลายคนไม่ชอบกินถั่วฝักยาวในกะเพราเนาะ มาลองชิมดีกว่า
ไม่ได้ถามเอง
มันนอนละเมอมามาล่ะเขาไม่ไปนอนในนั้นอะลูกที่นอนดีๆแม่ซื้อให้ต้องแพงๆไม่ซื้อไม่นอน
เพราะว่าพี่ทัศน์เอาของบาบาไปทิ้ง
ไอ้มันมีไข่เค็มด้วย
อืม
อืม
เยอะเนี่ย
ติดหวานนะเนี่ย
อืม
ติดหวานไหม
หวาน
อืม
ทำไมกะเพราเป็นสิ่งที่แบบ ยิ่งถูกยิ่งอร่อยอะเนาะ
ผมมองว่ากะเพราผมอะร้านแพงอันเนี้ย เขาทำมาแบบติดหวานเพื่อที่ต้องใส่เค็มเพิ่มเว้ย
อืม
ของพี่หนึ่งอร่อยอยู่แล้วไม่ใช่เหรอคะใส่ทำไมนะ
ถ้าทำใส่เราก็ใส่ด้วย
แต่กะเพราของน้ำหนึ่งจะมีความแฉะแฉะหน่อยใช่ไหมตัวกะเพราอ่ะ
ใช่
เหมือนใส่น้ำเยอะแต่นี่เป็นกะเพราแนวกะเพราแห้ง
อร่อยอะ มากๆ
อืม
ทุกคนเขาจะอ้วกแล้วนะอิ่ม
นี่มีไข่เค็มด้วยนิดนึง อืม
อืม พอใส่น้ำปลาอร่อยขึ้นเยอะเลย
อืมผมรู้สึกว่าอันเนี้ยอร่อยแบบมีเอกลักษณ์ ที่ไม่ค่อยเจอที่ไหนมาก่อนแต่เนี้ยคือกะเพราแบบที่เคยกินหลายๆที่แต่มันเป็นกะเพราที่อร่อยมากตอนเนี้ย
งั้นถ้าเป็นเขาต้องกินกะเพราจริงเขาจะเลือกอันนี้ค่ะเพราะเขารู้สึกว่าชอบกินกะเพราแบบดั้งเดิมเบสิกของกะเพราเลยแบบกะเพราแบบที่กินกันทั่วไปอ่ะอร่อยที่สุด
ฉันเลือกอันนี้ถ้ามีกะเพราแบบแห้งๆติดหวาน
อ๋อใช่เขาชอบกินกะเพราแห้ง
เขาต้องติดหวานหน่อย
เขาชอบกินกะเพราฉ่ำๆน้ำๆหน่อยถามว่าหมูต่างไหม
อืม อันนี้สับละเอียดกว่า
ใช่อันนี้จะเป็นหมูก้อนๆกว่าเห็นปะ
เนี่ย
จะมีความชิ้นๆก้อนๆอ่ะ
ใช่อันนี้สับละเอียดกว่าของผม
อันนู้นของทัศจะละเอียดกว่าเพราะหมูของเขาอ่ะจะมีติดมันบ้างนะ
ใช่เนี่ยเนี่ยมันก้อนนี้
ส่วนของทัศอ่ะถ้าไม่ถ้าไม่ติดมันเลย
อืม
อันนี้คือความเขาว่าน่าจะเป็นคุณภาพของหมูด้วยอันต่อไปเป็นอันที่เขาชอบมากที่สุดเลยทุกคนชาเขียวมาทุกคนเรามาดูชาเขียวกันชาเขียวที่ถูกที่สุดในแอปที่เขาหาเจอนะคือสามสิบบาทเองค่ะทุกคนเป็นมัทฉะด้วยนะทุกคน
ผงหรือเปล่าผง
มันเขียนว่ามัทฉะเลยอ่ะ
ผงมัทฉะหรือเปล่า
มันมีหลายร้านมากทุกคนเราต้องดูราคาที่แบบ
นี่ร้อยสี่สิบเก้า
บี้
เก้าเก้าเก้า
เฮ้ย มันเป็นได้ไงอ่ะ
เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า
ไม่ใช่พี่ไม่ใช่อันนี้
เก้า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 
ทุกคนเขาขายมัทฉะ
เก้าสิบเก้าล้านเก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท
ทุกคนอาจจะว่าเขาโกหกเอามาดูเลย นี่เรื่องจริงนะทุกคนเก้าสิบเก้าล้านเหรอมัทฉะเก้าสิบเก้าล้านรสชาติเป็นไงอะลองกดซื้อไหม
เอาเลย
เงินในบัญชียังไม่ถึงเลยทุกคน
คุณมีคำสั่งซื้อเกินขีดจำกัดแล้ว
เฮ้ยมันขึ้นแบบนี้อ่ะคุณมีคำสั่งซื้อเกินขีดจำกัดแล้วยอดสั่งซื้อสูงสุดแต่ละรายการคือ เจ็ดพัน บาท
อ้าวมันจะซื้อไม่ได้คือ
ซื้อไม่ได้หรอ
ไม่ได้
ทุกยอดห้ามเกิน เจ็ดพัน
อ่า
หุยเสียดายจังอยากเสียตังค์
โอเคเราจะลองสั่งแก้วที่แพงสุดในร้านนี้นะคะเผื่อเขาจะใช้มัทฉะ เก้าสิบเก้าล้านเก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าเนี่ยลงในแก้วค่ะทุกคนได้มาแล้วทุกคนอันนี้ถูกอันนี้แพงแพงที่สุดในโลก เฮ้ยสีชาเขียวต่างนะ ชาเขียวแพงจะสีเนี้ยจะเป็นโทนสีเขียว
ใช่จะไม่ค่อยเหลือง
cool tone ถ้าชาเขียวถูกอ่ะจะเป็นสีเขียว warm tone
แล้วนี่เป็นน้ำแข็งที่เขาให้คือน้ำแข็งแบบว่า homemade นะครับเนี่ยจะเป็นก้อนอย่างเงี้ยเห็นปะมันจะค่อยไม่ค่อยมีความขุ่นเว้ยคือเขาต้มก่อนแล้วค่อยแช่ก้อนล่างขุ่น
ไม่น่าใช่แล้วอันนี้เขาได้มาสามสิบบาทนะคะแบรนด์บัฟถูกมากนะถ้าใช้มัทฉะทำอ่ะสามสิบบาทเองอ่ะ
รู้ว่าชาเขียวเก้าสิบเก้าล้าน เขาจะต้องมีซีลแบบว่าที่แบบเป็นแบบเหมือน จดหมายฝรั่งอ่ะคนอังกฤษที่แบบว่าซีลปุ๊บจะต้องมีตาประทับเทียน
อันนี้ทัดได้มาจากร้านมัทฉะเลเวอร์นะทุกคนหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาท อ้าว
อืม
ดูทรงละ
โอ้ กินเหมือนดอกอัญชัน
วิกินเหมือนดอกไม้
หอมกลิ่นดอกไม้
ยังไม่ช่วยอีก
อ๋อ ทีเดียว
อ้าว
เป็นไง เฮ้ย มาปนกัน
โอ้น้ำยังไม่แบบยังไม่แตะน้ำแข็งเลยอ่ะนี่คือสีชาเขียวที่แบบแค่เห็นด้วยตาก็รู้สึกแล้วว่าอร่อย เขาชอบกินชาเขียวสีนี้มาก
นี่คนที่ทำชาเขียวก็ใส่สีเขียวผสมไปดิ เป็นชาเขียวที่ต้องมีความละมุนละไมในการทำมาก
สามสิบบาท
ทำไม
มันตามราคาป่ะมันถูกมากเลยนะทุกคน
อืม เฮ้ยฟันเขียวเลย เนี่ยเขียวละ
เฮ้ยอันนี้มีกลิ่นดอกไม้จริง มีกลิ่นหอมๆดอกไม้อ่ะเป็นชาเขียวที่รู้สึกเหมือนกินมะลิอ่ะ
โอ้ โอ้ เขียวมัทฉะจริงอ่ะเนี่ย แต่ไม่กินดอกไม้จริง
หอมไหม
อืม
ต่างมาก
หวานเจี๊ยบ
หวานมากเหมือนนมข้นโหลงไปนิดไม่นิด
ทั้งขวด
แต่อร่อยแต่แต่เขาว่าอันเนี้ยต้องเหมาะกับคนแบบชอบกินหวานมากๆแล้วก็
อร่อยนะ ชอบหวานนะ นัวดิ
ไม่ได้อยากได้กลิ่นมัทฉะแรงนะคะแต่มันก็ตามราคามัทฉะสามสิบบาทหาได้ที่ไหนทุกคนหายากมากเลยนะไม่ใช่ชาเขียวคนมัทฉะ
ใช่
เขาอาจจะให้กินปริมาณแบบใส่น้ำเยอะๆ น้ำแข็งเยอะๆ มันได้เจือจาง หวานอะหวานคล้ายๆนี่เลยอะน้ำแข็งใสอะรสชาเขียวอะอันนี้เลยมีกลิ่นมัทฉะอ่อนๆนะทุกคน แต่ส่วนใหญ่มันจะเน้นไปทางหวานมากๆเลย
เมื่อไหร่แก้วนั้นจะเย็นคะ
หมุนให้มันแบบโดนน้ำมันละลายอยู่
อันนี้จะขมกว่า
ใช่
แล้วก็มีกลิ่นหอมมัทฉะ แต่ที่สำคัญกลิ่นมะลิ
มาจากไหนไม่รู้
ใช่หอม
ไม่เคยกินแล้วเจอกลิ่นดอกไม้นะ
หรือว่านี่คือกลิ่นของชาเขียว เก้าสิบเก้า ล้าน ถ้าเป็นเรื่องของมัทฉะทุกคน เขาต้องพูดตรงนี้เลยว่ามัทฉะ ที่มันแพงๆ มันอร่อยกว่าจริงๆเขายังไม่เคยเจอมัทฉะถูกแล้วอร่อยแล้วสีแบบเนี้ย
สายมัทฉะจะรู้ว่า
มัทฉะจริง ๆ แพงมาก
ใช่ ถ้าเกิดคนที่แบบกินเฉยๆ ไม่ได้ไม่ได้ลงลึก ก็จะไม่รู้ว่าจริงๆแล้วมัทฉะมันมีเกรดนะทุกคนมันมีเกรดจริง
มัทฉะเขาให้แพง
ๆแต่ก็แค่นี้ เก้าสิบเก้า ล้าน
ทำไมเก้าสิบเก้าล้านเขาให้อันถูก อันนี้ร้อยสี่สิบเก้าบาทนะ
เนี่ยแหละ คุณค่าที่ลิ้นฉันคู่ควร
โอ้โห
ฝาดฝาดใช่ไหม
โอ้ยน้ำลาย
ทั้งรู้สึกฝาดฝาดลิ้นเหรอ
เธอในที่สุด ฉันก็จะได้กินสักที โอ้ย
สรุปแล้วนะคะทุกคน แพงกับถูกในแอปที่เราเลือกก็คือ เสมอค่ะ ก็มันเป็นเฉพาะบางสินค้าเฉพาะอย่างอะที่แบบแพงมันอร่อยกว่าจริง ๆ มันต้องแพงจริงๆอะมันต้องมาด้วยคุณภาพแบบที่เรียว แต่สินค้าถูกรสชาติมันต้องได้จริง ๆอะถึงจะแบบอร่อยอะ
เรื่องอย่างเงี้ยมันไม่มีตายตัวไว้ว่าของแพงต้องดีกว่าเสมอไปมันอยู่ที่ความชอบของคนด้วย แล้วก็อยู่ที่การความเก่งของร้านด้วยก็มีมีผล
อืม
ถ้าเกิดแบบว่าอะอาจจะไม่ไม่ได้ใช้วัตถุดิบแพงมากแต่ ถ้าเกิดพ่อครัวเก่งจัดปรุงเก่งมีสูตรลับดี ก็อร่อยกว่าก็มีเพราะฉะนั้นผมว่ามันขึ้นอยู่กับความสามารถร้านเลยดีกว่า
อืม
แล้วแต่คนแล้วก็แล้วแต่ taste ลูกค้าด้วย
ใช่
ร้านเหมารวมไม่ได้
อันนี้เป็นแค่การสุ่มมานะคะทุกคน ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ไปอาจุมม่า oppa ด้วย วันนี้ไปแล้วนะคะทุกคน บ๊ายบาย
เอ้ยไปกิน Cereal Killer ดีกว่า
เฮ้ย เรามีสินค้าใหม่แล้วทุกคนอาจจะยังไม่รู้ ฮะเอามาเร็ว
Cereal Killer Cereal Killer
Cereal Killer ข้างในมีซีเรียลแบบเป็นเม็ดๆเลยนะทุกคน ไปลองกินดู
หรือใส่น้ำเปล่า ผสมได้เลยนะครับ หรือจะใส่นมเพื่อความนัวมันก็แล้วแต่
มีทั้งรสช็อกโกแลตและรส cookie and cream อร่อยมาก อยากให้ลอง มีแคลเซียมและวิตามิน บี สิบสอง เจ็ดสิบเก้า บาทไม่ขาย สี่สิบเก้า บาท เท่านั้นไปลอง Cereal Killer
Cereal Killer ตึ๊ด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  Cereal Killer ตึ๊ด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 อย่าลืมเต้นแล้วแท็กมา มึงจะเต้น ทำไมเล่า
And อาจุมะ
มีเชค
มี
มีเชค มีเชคโปรตีน plant-based มีเชค มีเชครสชาติสุดฉ่ำมีเชค มีเชคปรับระบบเผาผลาญมีเชค มีเชคแค่เชคก็สนุก Oppa and Ajumma มีเชคเคล็ดลับหุ่นดีของ Oppa เป็นเจ้าของพร้อมกันได้แล้ววันนี้
โอป้า and อาจุมะมีมาบอดี้เยลลี่
Oppa and Ajumma มีมาบอดี้เยลลี่โจมไปเจ้าของพร้อมกันได้แล้ววันนี้